สวัสดีค่ะ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างค่ะ วันนี้นะคะมีสินค้าดีๆจากทางบริษัทมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ clamp นะคะ ฉากวัดชิ้นงาน Angle Clamp ตัวนี้นะคะ โมเดล พี ที ที เก้าสิบห้า เอ ซี เอ็ม นะคะ รหัสสินค้า สามสี่สองสามสอง ค่ะ ตัว clamp ตัวนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัวฉากตัว clamp ตัวนี้นะคะ ยังให้ไม้บรรทัดที่เป็นอลูมิเนียมให้มาถึงสองด้านนะคะ มีทั้งหน่วยเซนและหน่วยนิ้วด้วยนะคะ และในส่วนของตัวยางที่จะต้องสัมผัสกับตัวชิ้นงานเนี่ย ก็เป็นยาง ที พี อาร์ นะคะ มีความแข็ง แล้วก็มีความยืดหยุ่น ทำให้เวลาที่เราจับชิ้นงานเนี่ย ไม่เกิดความเสียหายให้กับตัวชิ้นงานนะคะ และในส่วนของมุมนะคะ ยังมีจุดที่สำหรับไว้มาร์กจุดวางปากกาได้นะคะ และอีกด้านหนึ่งยังมีสเกลบอกองศาด้วยนะคะ มีองศาให้ตั้งแต่ ยี่สิบสองจุดห้า สามสิบ องศา สี่สิบห้า หกสิบ และ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานของตัวฉากตัวนี้นะคะ ฉากตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นไม้บรรทัดได้นะคะ เราจะมาร์กจุดตรงนี้นะคะ แล้วจะทำการตัดกระดานอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานี่สามารถวัดมาร์กจุดแบบนี้นะคะ ใช้เป็นไม้บรรทัดได้เลยค่ะ เราก็สามารถตัดไม้กระดานแผ่นนี้นะคะ ให้ออกมาเป็นขนาด สี่สิบห้า องศาได้ หรือไม่ว่าจะเป็นงานเข้ามุมนะคะ ตัวแคลมป์ตัวนี้นะคะ ก็ให้แรงบีบอัดนะคะ ที่ไม่ได้มากจนเกินไป ไม่ทำให้ชิ้นงานเนี่ย บิดเบี้ยวหรือเสียหายได้นะคะ เนี่ยค่ะ การเข้าชิ้นงานก็จะสามารถเข้าได้ตรงนะคะ แล้วก็ยังสามารถจับมุมด้านนอกได้ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้รู้ว่ามันจะเป็นฉาก เก้าสิบ องศา แล้วก็ทำการยึดน็อตได้นะคะ เป็นการเช็คองศาก็ได้ หรือจะใช้เป็นการเช็คองศาในแบบของแทนฉาก เก้าสิบ องศาแบบปกติก็ใช้แทนด้วยกันได้นะคะ ตัวนี้ยังไงสินค้าดีๆของทาง Pumpkin ยังมีให้เลือกอีกมากมาย หากสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ